พื้นดวงของคนเกิดวันจันทร์ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ ถึงเดือนกรกฎาคมแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับ เดือนนี้อยากจะฝากทุกคนในการมูเสริมดวงด้วยการเวียนเทียนในวันอาสาฬหบูชานะครับ ซึ่งเป็นวันที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบองค์พระรัตนตรัยนะ ในการมูจะทำให้เราเนี่ยเสริมดวงนะครับ แล้วก็เสริมความสำเร็จของเราได้ด้วยในเดือนนี้เช่นกันนะครับ โดยคลิปนี้นะครับเราก็จะดูในเรื่องของพื้นดวงเบื้องต้นนะครับ ได้แก่ความรัก การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ และเลขมงคลนะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้ สภาวะพลังใจนะครับ จะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนนี้สำหรับคนเกิดวันจันทร์ไหนดูซิ เราใช้ไพ่ตรีโลกานะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของท้าววิรุฬหกนะครับมันเป็นพลังงานที่คุณอาจจะต้องมีการคิดทบทวนหลายๆอย่างนะ ภาวะจิตใจเหมือนมีการไตร่ตรองมีความคิดจากการกระทำของคุณเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มันผ่านมาแล้วก็ตาม หรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็ตามนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการที่คุณต้องมีการจัดการและบริหารสิ่งต่างๆให้มันเรียบร้อยนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าท้าวทศรถนะครับเป็นพลังงานของความที่สร้างความสบายใจให้กับตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะไพ่ขึ้นเป็นท้าวทศรถในเกี่ยวกับเรื่องของดนตรี เรื่องของเสียงเพลงนะครับ เรื่องของความสบายใจ การที่สร้างความเรียบง่ายนะ สร้างความสุขนะครับ สร้างความรีแลกซ์ให้กับตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างต่อมานะครับไพ่ขึ้นเป็นนางมนสานะครับ ในเรื่องของพลังงานความกังวลใจมันก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ ความกังวลใจเรื่องของความรู้สึกผิดนะ การที่อยากจะทำอะไรบางอย่างให้มันสำเร็จเสียที อยากจะทำอะไรบางอย่างให้มันเป็นไปตามที่คุณคิดให้ได้เสียทีเนี่ย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นในทั้งภาวะอารมณ์ภาวะความรู้สึกภาวะการกระทำของคุณนะครับ สิ่งต่างๆมันเป็นสิ่งที่คุณเองต้อง ต่อสู้แล้วก็ทำให้มันอย่างเต็มที่ก็แล้วกันนะครับ อย่างไรต่อไพ่ขึ้นเป็นพระเพลิงอัคนีนะครับ มันมีเรื่องบางอย่างที่เป็นความรู้สึกผิดรู้สึกที่อยากจะให้มันดีขึ้นเนี่ย มันก็เกิดความใจร้อนได้ด้วยเช่นกัน ต้องระวังนะ เพราะว่าไอ้ความใจร้อนบางอย่างมันมีผลต่อการทำสิ่งต่างๆให้เกิดความสำเร็จ ทำสิ่งต่างๆให้มันเกิด ไปตามเป้าหมายที่คุณต้องการ หากร้อนใจหรือใจร้อนมากจนเกินไป มันอาจจะเผาผลาญในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดในเรื่องของความสำเร็จก็ดีในเรื่องของชีวิตก็ดีในช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์อยู่ด้วยเช่นกันนะครับอย่างต่อมาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของทศกัณฐ์ชิงกรุงนะครับ เป็นพลังงานที่มีเรื่องต่อสู้มีเรื่องปัญหาต่างๆที่มันอาจจะมีโอกาสทำให้คุณเสียภาวะทางจิตใจภาวะอารมณ์ต่างๆมันเลยมีความขึ้นขึ้นลงลงจากอารมณ์ความร้อนของจิตใจของคุณก็ตามอารมณ์ความรู้สึกผิดรู้สึกไม่สบายใจก็ตามดังนั้นน่ะสิ่งที่ไพ่บอกว่าในห่วงช่วงนี้นะครับในเดือนนี้มันมีสิ่งต้องให้คุณเนี่ยต้องไตร่ตรองแล้วใช้สติเป็นอย่างมากนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความสบายใจนะการที่ปกป้องรักษาดูแลนะครับพลังงานจิตใจของคุณเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นพลังงานต่างๆก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความสมหวังมากขึ้นหากคุณมีสติมีสมาธิเพราะว่าจริงๆเนี่ยไพ่อารมณ์เนี่ยขึ้นเป็นสามใบหมายถึงว่าคุณตอนนี้อารมณ์มาค่อนข้างหนักนะหนักในเรื่องของภาวะจิตใจค่อนข้างเยอะดังนั้นนะการที่คุณ ตั้งสติได้จะดีที่สุดเลยจะทำอะไรมันก็เป็นไปตามที่คุณต้องการได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูในเรื่องของความรักดีกว่านะครับคนโสดเป็นอย่างไรนะครับอดีตเป็นอย่างไรบ้างปั๊บอดีตไพ่ขึ้นเป็น ไพ่สวนนะครับในเรื่องของจิตใจในเรื่องของความรู้สึกหลายๆอย่างที่มันอาจจะมี พลังงานบางอย่างที่ใจคุณรู้สึกเหนื่อยนะครับรู้สึกเหนื่อยในเรื่องของความรักเหมือนกันไพ่ขึ้นเป็นสี่เหรียญนะครับมันเป็นเรื่องของกาลเวลาต่างๆที่คุณรอคอยอยากจะให้มีใครสักคนแล้วก็อยากให้คุณเนี่ย ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามต้องการดังนั้นเนี่ยมันส่งผลนะอย่างที่บอกว่าภาวะจิตใจคุณเนี่ยมันมีความใจร้อนเนี่ยมาไพ่ขึ้นเป็นไฟสองใบเลยมามันเป็นพลังงานความใจร้อนที่คุณเนี่ยเร่งเร่งอยากจะมีเร่งอยากจะได้ในเรื่องของความรักจนเกินไปมันก็ส่งผลทางด้านภาวะจิตใจคุณค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับเรามาดูซิว่าปัจจุบันเป็นอย่างไรนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นพระรามนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น เจ้าหญิงถือเหรียญนะครับในเรื่องของพลังงานต้องมีความตั้งนะตั้งมั่นในเรื่องของความรักตั้งมั่นในความรักนี่หมายถึงเรื่องของการตั้งเป้าหมายว่าคุณอยากอยากจะมีความรักแบบไหนอยากจะได้แบบใดในเรื่องของความรักแล้วก็ตกผลึกตัวเองให้ดีไม่งั้นเนี่ยในเรื่องของความรักมันก็ค่อนข้างที่จะ ร้อนเนื้อร้อนใจนะกังวลใจแล้วก็รีบร้อนจนเกินไปโดยที่คุณเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวคุณเองต้องการความรักแบบไหนกันแน่ดังนั้นต้องตั้งสติตัวเองให้ดีก็แล้วกันนะครับมาดูอนาคตสิอนาคตไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นเก้าถ้วยนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่มันกอดสร้างความหรือหาความอบอุ่นให้กับจิตใจของคุณในเรื่องของความรักการถูกคุ้มนะการถูกคุ้มกันหมายถึงเรื่องของพลังงานอยากจะมีใครสักคนที่มาดูแลหัวใจของคุณแต่ถามว่าไพ่ขึ้นเป็นพลังงานแบบนี้ก็มีโอกาสในอนาคตได้ด้วยนะในเรื่องของพลังงานที่เริ่มดีขึ้นในเรื่องของความรักแต่ปัจจุบันคุณเองเนี่ยก็ต้องทำให้ดีด้วยไม่งั้นเนี่ยอนาคตมันก็ค่อนข้างที่จะ เป็นไปตามที่คุณต้องการได้ยากได้ด้วยเช่นกันก็เป็นพลังใจให้นะครับถ้าใครอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกสำหรับความรักก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ เรามาดูในเรื่องของคนมีคู่นะครับคนมีคู่เป็นอย่างไรเจ้าชะตาดูสิ เจ้าชะตานะครับไพ่ขึ้นเป็นพระเกศนะครับแล้วขึ้นเป็นเก้าไม้มันมันเป็นเหมือนความรู้สึกของคุณนะที่หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในจิตใจในภาวะอารมณ์ภาวะความรู้สึกต่างๆมันก็ต้องใช้เวลานะครับในเรื่องของความรักบางทีก็พยายามแต่ก็พยายามเต็มที่แล้วบางทีมันก็ไม่ตรงใจนะบางทีทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันในเรื่องของความรักนะครับอ่ะดูซิว่า คู่ของเราเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระแม่กาลีนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นอ่า The Hierophant นะครับ The Hierophant เนี่ยพลังงานของการที่เนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันอยากได้ที่จะมีความรักอยากได้ตามความตามใจนะครับไอ้ความตามใจแล้วก็ความต้องการของตัวคู่ของคุณเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีเยอะนะครับพอมีเยอะแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ คุณอาจจะต้องมีการจัดการทางความรู้สึกของตัวเขาด้วยเพราะไพ่ขึ้นเป็นพระแม่กาลีเนี่ยหมายถึงเรื่องของการที่เขาอยากจะได้อะไรบางอย่างและซึ่งคุณเนี่ยยังไม่ทำให้เขาแต่บางทีเขาก็ปากแข็งด้วยนะบางทีเขาปากแข็งอยากให้คุณเนี่ยรู้เองมากกว่านั้นก็ต้องหัดสังเกตนิดนึงนะบางทีมันอาจจะทำให้บางอย่างก็ไม่เข้าใจกันบางอย่างมันก็เข้าใจกันได้ด้วยนะครับถ้าคุณอยากจะรู้รายละเอียดมากกว่านี้ในเรื่องของความรักคนมีคู่นะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกนะครับก็ฝากติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปความรักคนมีคู่นะครับ เรามาดูในเรื่องของการงานดีกว่านะครับว่าจะได้งานทำไหมนะครับดูซิ สำหรับคนที่หางานนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของใบแดงเลยนะมันมีบางอย่างที่คุณต้อง ทบทวนตัวเองนะครับในเรื่องการทบทวนในเรื่องของงานนะครับทบทวนในเรื่องของการกระทำของคุณเนี่ยมันยังล็อกอยู่ดังนั้นเนี่ยโอกาสในเรื่องงานที่มันเข้ามาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณเตรียมตัวมาดีมากน้อยแค่ไหนมากกว่าในเรื่องของการงานในช่วงนี้นะครับดังนั้นมันเป็นงานที่คุณต้องเสริมในเรื่องของความรู้เรื่องของทักษะเรื่องของงานโอกาสมันอาจจะยังไม่เต็มที่เต็มร้อยขนาดนั้นนะครับมันที่ว่าคุณเองเนี่ยต้องมีการสร้างแรงผลักดันสร้างความมุ่งมั่นแล้วก็สร้างความชัดเจนในสิ่งที่คุณทำและมันจะทำให้เกิดความมั่นใจแล้วก็เกิดสิ่งที่คุณเนี่ยทำแล้วไม่ผิดพลาดเพราะไพ่ที่ตกเรื่องอารมณ์ด้วยบางทีมันตัดสินใจผิดพลาดแล้วมันเกิดความสูญเสียบางทีเราใช้อารมณ์ในการไปสัมภาษณ์งานใช้อารมณ์ในการที่มันใช้คำพูดที่มันอาจจะไม่ได้คิดนะไม่ได้คิดก่อนพูดไม่เตรียมตัวมาดีแบบเต็มร้อยมันทำให้เกิดความผิดพลาดได้อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่มีงานนะครับคนที่งานทำงานประจำนะครับช่วงนี้เป็นอย่างไรนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันแบกนะมันแบกความรู้สึกหลายๆอย่างที่มันต้องทำให้สำเร็จต้องทำให้ได้ต้องทำให้มันเป็นไปตามที่คุณคิดให้ได้หลายๆอย่างมันก็เป็นไปได้หลายๆอย่างมันก็ต้องพยายามต่อไปนะครับในเรื่องงานช่วงนี้ค่อนข้างหนักเหมือนกันและมันมีหลายอย่างที่คุณต้องสร้างแรงผลักดันแรงบันดาลใจที่จะทำเพื่อใครสักคนเหมือนกันนะไพ่ขึ้นเป็นเกี่ยวนะหมายถึงว่ามันมีติดพันในเรื่องของงานติดพันในเรื่องของการกระทำแล้วมันค่อนข้างจะเกิดความสุ่มเสี่ยงและนั่นอย่าใจร้อนนะทำแล้วต้องทำให้ดีที่สุดอย่าใจร้อนต้องใช้สติเป็นอย่างมากไม่งั้นจะเกิดความผิดพลาดในเรื่องของการทำงานได้ด้วยนะครับในเรื่องต่างๆเนี่ยไพ่คิดว่ามันต้องมีการตัดสินใจอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการงานนั้นการตัดสินใจมันก็ต้องมาควบคู่กับสติสัมปชัญญะไม่งั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเกิดการผิดพลาดได้เพราะอะไรทีละอย่างมันอาจจะมีเรื่องของการเสียเงินเสียทองจากการตัดสินใจของคุณได้ด้วยนะในเรื่องของงานมันอาจจะมีความผิดพลาดแล้วก็เกิดการต้องชดใช้หรือใช้จ่ายต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณกระทำในช่วงนี้นะต้องระวังให้ดีก็แล้วกันในเรื่องงานในช่วงนี้อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ช่วงนี้เป็นอย่างไรนะเรื่องธุรกิจนะครับให้คือว่ามีคนมาช่วยเหลือนะในเรื่องของธุรกิจที่ยังจะมีโอกาสต่างๆที่มันเริ่มมีเข้ามาแต่ก็ที่ว่าคุณนะจะพร้อมที่จะดำเนินเดินต่อในเรื่องโอกาสต่างๆที่มันจะเข้ามาด้วยหรือเปล่านะเพราะไพ่ขึ้นว่ามีการที่มันปฏิสัมพันธ์กับผู้คนค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของธุรกิจต่างๆก็ค่อนข้างจะไปทิศทางที่ดีแต่อยู่ที่ว่าคุณจะกล้าที่จะก้าวไปหรือเปล่าแต่ก็กลัวนะเป็นความตกเรื่องของความกลัวมากกว่าแล้วมันทำให้คุณเองรู้สึกแบบเฮ้ยมันเสี่ยงหรือเปล่านะมันก็เหมือนมันเคยเจอเคยเกิดขึ้นในเรื่องร้ายๆมาก่อนมันเลยทำให้ในเรื่องของการตัดสินใจก็ดีในเรื่องของการกระทำก็ดีเนี่ยมันเกิดปัญหานะเมื่อมันเกิดปัญหาแล้วมันก็ต้องใช้เวลานะเวลาให้มันค่อยๆเป็นไปเวลาค่อยๆให้มันดีขึ้นนะเรื่องต่างๆมันก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งเพื่อจะไม่ให้มันเกิดปัญหาที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูในเรื่องของการเงินดีกว่านะครับ การเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดูซิในเรื่องการเงินช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับ การเงินไพ่ขึ้นในเรื่องของการใช้จ่ายออกไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ในเรื่องต่างๆมันอาจจะมีเรื่องรายจ่ายที่มันเข้ามาค่อนข้างมาก แต่มันก็อยู่ที่ว่าคุณเองเนี่ยจะจัดสรรในเรื่องของการงานอย่างไรนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของการเงินที่มันเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของการที่มันต้องค่อยๆให้มันเจริญเติบโตไปในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการเงินต่างๆที่มันก็มีการไหลเวียนที่ดีไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการเจริญเติบโตถึงแม้ว่าอยู่ในภาวะที่มันต้องเจอรายจ่ายค่อนข้างมากนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระเพลิงที่มันเป็นภาวะความรู้สึกที่มันเป็นความกังวลค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะในเรื่องต่างๆในเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่ขึ้นว่าก็ต้องระวังเรื่องรายจ่ายส่วนตัวนะครับไพ่ขึ้นไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะมันเรื่องของรายจ่ายที่มันเป็นภาวะที่คุณเองก็ต้องตรวจสอบแล้วก็มีการจัดการเรื่องของการเงินให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมจะดีกว่านะครับ เรามาดูในเรื่องของโชคลาภนะครับดูซิว่าโชคลาภเป็นอย่างไรกันบ้างนะโชคลาภดูซิมีไหมไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์พระศุกร์ก็รู้สึกว่าจะมีโชคลาภเหมือนกันนะในช่วงนี้นะครับไพ่ขึ้นเป็นพระพฤหัสเออคนเกิดวันจันทร์เนี่ยช่วงนี้มีเรื่องมีโชคลาภเหมือนกันนะให้เราเนี่ยสร้างพลังงานที่ดีกับตัวเองก็แล้วกันเพราะว่าโชคลาภจะเสียไปเรื่องของอารมณ์ไพ่ขึ้นพระศุกร์หมายถึงจิตใจที่มันอ่อนไหวแล้วก็มาด้วยของอารมณ์นะตกในเรื่องภาวะจิตใจของคุณยิ่งคุณมีสติมีสมาธิสวดมนต์เยอะๆนะครับเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาในเดือนนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับจากพลังงานครูบาอาจารย์นั่นเองดูในเรื่องของสุขภาพนะครับดูสุขภาพกายที่สุขภาพกายเป็นอย่างไรนะครับสุขภาพกายนะไพ่ขึ้นในเรื่องของความอดทนอดกลั้นอาจจะมีเรื่องอะไรอย่างที่คุณต้องทำให้มันสำเร็จทำให้มันได้มันอาจจะฝืนร่างกายตัวเองเยอะอยู่ด้วยเช่นกันต้องระวังให้ดีนะครับอย่างต่อมานะครับอย่างที่บอกว่าไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันอาจจะเจอในเรื่องของภาวะในเรื่องของการกระทำต่างๆที่มันอาจจะฝืนร่างกายของตัวเองเนี่ยมากเกินไปนะครับในเรื่องของภาวะตัวคุณเองเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่มันต้องมีการจัดการให้มันดีนะเรื่องการหาเรื่องของการที่ทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยมีความสมดุลมากขึ้นเพราะมันจะเสียในเรื่องของการที่มัน ทรมานร่างกายตัวเองจนเกินไปอาจจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นค่อนข้างเยอะเออมันต้องระวังให้ดีเพื่อที่จะไม่ให้เกิดผลกระทบจนเกินไปจากการกระทำของตัวคุณเองนะครับดูซิว่าสุขภาพใจล่ะสุขภาพใจไพ่ขึ้นเป็นเจ็ดดาบนะเรื่องของจิตใจของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีผลกระทบในเรื่องของร่างกายนะเพราะว่าไพ่ขึ้นร่างกายขึ้นเป็นร้องไห้ตั้งแต่แรกเลยนะและภาวะจิตใจของคุณจะส่งผลในเรื่องของทำให้เกิดความเศร้าทำให้เกิดความเสียใจทำให้เกิดความกระทบจิตใจค่อนข้างมากและมันทำให้เรื่องสุขภาพในเรื่องของร่างกายของคุณเนี่ยมันส่งผลค่อนข้างมากนะครับไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือดาบนะเรื่องของการข่มอารมณ์ข่มความรู้สึกของตัวเองสร้างสติให้เกิดขึ้นเพื่อจะไม่ให้เกิดเรื่องของภาวะจิตใจของตัวคุณที่มัน มีผลกระทบค่อนข้างมากนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็น Wheel of Fortune นะครับในเรื่องของการจัดการบริหารเรื่องของภาวะจิตใจของคุณควบคุมด้วยสติแล้วก็ปัญญาในเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากการที่คุณเนี่ยต้องตั้งมั่นนะครับเพราะว่าภาวะอารมณ์ความใจร้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนะความกังวลใจสิ่งต่างๆที่มันกระทบในใจเจอเรื่องภาวะหลายอย่างที่มันเข้ามาเพื่อจะควบคุมดูแลและจะได้ไม่เกิดผลร้ายๆที่มันเกิดขึ้นจากสุขภาพร่างกายนั่นเองนะครับ เรามาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับของคนเกิดวันจันทร์ดูซิไพ่จะเตือนอะไรบ้างปั๊บไพ่ขึ้นเป็นพระกสิณขันธ์นะครับโพธิสัตว์เรื่องพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชี้นำนะครับแล้วก็แนะแนวพลังงานให้คุณเนี่ยเกิดความสำเร็จนะครับไพ่ขึ้นเป็นธาตุน้ำที่สมบูรณ์หมายถึงการให้ทานนะครับการรักษาศีลการสร้างพลังงานที่ดีและความใจเย็นเพราะในช่วงนี้มีความใจร้อนต้องสร้างความใจเย็นให้กับตัวเองไพ่ขึ้นพลังงานของความเมตตานะครับแล้วก็ในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะครับเรื่องของการทำบุญนะครับไพ่ไพ่ขึ้นในเรื่องของธาตุน้ำเนี่ยหมายถึงเรื่องของการ ทำบุญแล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเพื่อจะส่งเสริมให้คุณเนี่ยได้รับความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องสิ่งต่างๆที่มันร้ายเรื่องสิ่งต่างๆที่มันไม่ดีนะเมื่อมีการแผ่บุญแผ่กุศลนะสร้างความเมตตาจะทำให้ในเรื่องต่างๆเนี่ยมันกระจัดอุปสรรคปัญหาไปในทิศทางที่ดีได้มากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษารวมไปถึงเจ้าที่เจ้าทางที่ บ้านเราอาศัยอยู่นะก็ทำให้ดียิ่งขึ้นในการส่งบุญในการสร้างบุญนั่นเอง ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันได้รับความสำเร็จแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็น ธาตุทองสมบูรณ์นะครับธาตุเงินธาตุทองสมบูรณ์เนี่ยหมายถึงเรื่องของทิศทางเรื่องของการกระทำเรื่องของการเงินเรื่องของชีวิตของเราจะดีขึ้นจากการที่คุณเนี่ย มีการทำบุญมีการสร้างกุศลที่เพิ่มขึ้นในห้วงช่วงนี้นะครับและสิ่งที่มันไม่ดีอยู่ก็จะดีมากยิ่งขึ้นจากการที่คุณอาจจะปรับทิศปรับทางปรับฮวงจุ้ยในบ้านปรับมุมอะไรต่างๆให้มัน ไปที่ทางที่ดีไม่มากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องต่างๆปัญหาต่างๆมันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในตัวได้ด้วยเช่นกันนะครับเมื่อคุณมีการแก้ทั้งเรื่องหลักเหตุผลแล้วแก้ในเรื่องหลักที่มันเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วเนี่ยมันจะปรับในเรื่องของชีวิตของคุณเนี่ยให้มันไม่มีความร้อนเนื้อร้อนใจเรื่องเดือดร้อนร้อนใจก็จะลดน้อยถอยลงไปได้ด้วยนะครับหากจะเรื่องของในมูนะครับเรื่องของการมูเนี่ยให้เรามีการไหว้เกี่ยวกับพญานาคนะครับไหว้เกี่ยวกับพลังงานที่เกี่ยวกับความเมตตาการไปทำบุญการไปสร้างกุศลการไปให้ทานก็จะช่วยเสริมดวงคุณในช่วงนี้สำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับก่อนที่เราจะไปดูเลขมงคลนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับดวงจีได้เริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ เลขมงคลของคนเกิดวันจันทร์ดูซิว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขสองเลขแปดนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขหนึ่งนะครับเลขสองเลขแปดเลขหนึ่งเลขศูนย์แล้วก็เลขหนึ่งนะครับถือว่าเป็นเลขมงคลของตัวเราในช่วงนี้นะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของท้าวเวสสุวรรณหน้าเทพนะครับก็จะได้รับพลังงานในเรื่องของการเงินที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับได้รับพลังงานให้คุณมีความกล้าให้คุณมีความสำเร็จเพิ่มเติมมากขึ้นเมื่อคุณเอาเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวเรานะครับไม่ว่าจะเอาไว้ในเป็นวอลเปเปอร์โทรศัพท์ของเราก็ได้จดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้โดยเช่นกันเป็นการเสริมดวงในช่วงเดือนนี้นะครับ